Every time you hurt yourself with knives, and I'm coming.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้กุดสกู๊ป Doraemon กันนะครับ ก่อนอื่นขอเสียเวลาท่านผู้ชมสักนิดหน่อยนะครับยังไงก็ช่วยฟังหน่อยนะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผมและครอบครัวของผมนะครับมันเป็นเรื่องที่มีมานานตั้งแต่ช่วงผมเกิดก่อนผมเกิดนะก็คือครอบครัวผมเนี่ยเป็นคนอีสานมาทำงานที่ชลบุรี ซึ่งปัจจุบันนี้คือมาแบบลงหลักปักฐานมาอยู่ชลบุรีตอนผมเกิดเลยนะครับ และปัญหาคือแบบพ่อแม่ผมก็ย้ายไปหลายที่เนาะจนทั้งที่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นบ้านเช่าแต่ปัญหาคือพอย้ายมาหลายที่ทำให้บ้านผมเนี่ยไม่มีทะเบียนบ้านชัดเจน ปัจจุบันผมเพิ่งทะเบียนบ้านของบ้านอีกข้างบ้านข้างบ้าน ซึ่งเป็นทะเบียนบ้านของเพื่อนพ่อไงเพื่อนพ่อซื้อไว้แต่ผมเช่าจากบ้านข้างมาซึ่งผมก็อยู่มาตลอด20กว่าปีเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรจนกระทั่งเพื่อนบ้านพ่อที่เป็นเพื่อนพ่อเนี่ยเขาย้ายไปแล้วและกำลังขายบ้านนั้นซึ่งถ้าเกิดมีคนซื้อไปเนี่ยเราก็ไม่น่าจะสามารถอยู่ในบ้านหลังนี้ได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้โชคดีคือยังไม่มีใครซื้อไงแต่มันขึ้นกับเวลาเนาะซึ่งผมกับพ่อเนี่ยก็ได้คุยกันแล้วว่าจะปลูกบ้านใหม่ซึ่งโชคดีที่พ่อมีที่อยู่แล้วที่บ้านบึงเป็นที่ซื้อมาตั้งแต่ผมเกิดเลยแหละซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยพวกเราก็ไปดูที่กันเนาะที่ก็แบบป่าค่อนข้างรกหน่อยเนาะไม่ถึงกับเป็นป่าหรอกซึ่งผมจะเก็บเงินไปสักพักก่อนแล้วจะเริ่มกู้ ประมาณปลายปีเนี่ยช่วงประมาณพฤศจิกายนนะครับกู้ทั้งแบบทั้งถมที่ทั้งปลูกบ้านนะเนาะซึ่งเก็บผมก็พอมีเงินจากยูทูบเบอร์ก็พอไปวัดไปวาได้แต่แน่นอนว่าพ่อผมก็คุยกับผมว่าจะเหมือนกู้ร่วมกันนะเนาะแต่ใครอยากสนับสนุนผมและครอบครัวผมเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์คลิปเยอะๆนะครับเพื่อคลิปผมเนี่ยมีคนดูมากขึ้นเรื่อยๆและได้ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ และถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์พอเนี่ยก็สามารถ donate บริจาคได้นะครับทั้ง Paypal True Money Wallet พร้อมเพย์หรือแม้แต่เลขบัญชีนะครับที่อยู่ใน description ด้านล่างนะครับก็แล้วแต่สมัครใจเนาะเพราะผมยังไงก็ไม่คิดจะรอเงินบริจาคท่านอยู่แล้วแค่ ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนก็มาสนับสนุนเนี่ยได้เป็นกำลังทรัพย์เพิ่มเติมมาเนาะเพราะไงก็ต้องกู้อยู่ดีแหละซึ่งคน donate มาเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำขอบคุณนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาดูคลิปนี้แล้วก็สนับสนุนช่องผมมาตลอดนะครับ ก็เข้าเรื่องเข้าราวนะครับ ก็กลับมานะครับในคลิปนี้ก็เป็นการเจาะประเด็นพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ Doraemon ซีรีส์บางตอนผมคิดว่ามันน่าสนใจดีเป็นการรีวิวแล้วก็พูดถึงว่าผมชอบตอนนี้ยังไงนะครับอย่างคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปนะครับนั่นคือความคึกคะนองของโนบิตะเกือบฆ่าคนทั้งบ้านนะครับเรียกว่าตอนนี้โนบิตะแกก็ไม่ได้ชัวร์นะแกก็คึกตามสไตล์เด็กๆกันแหละและบวกโนบิตะที่ปกติเวลามาทำอะไรมันก็ไม่ค่อยจะคิดเท่าไหร่นะครับจึงเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมานะครับและรวมถึงกรณีของเศษที่ใช้ตอนนี้ก็นับเป็นของเศษที่อันตรายสุดชิ้นหนึ่งนะครับและมันโกงมากเมื่อเทียบของเศษชิ้นอื่นของ Doraemon นะครับ เรียกว่าถ้าเอาเนี่ยไปใช้ใน movie เนี่ยผมว่ามีประสิทธิภาพมากเลยนะโดยมาตอนที่มีชื่อว่าบ้านโนบิกลายเป็นเขาวงกตยักษ์โดยเปิดมาเนี่ยเหมือนโนบิตะกับแม่จะไปบ้านญาติหรือบ้านใครสักคนที่รวยๆนะบ้านจะใหญ่โตมากโนบิตะก็แบบโอ้โหบ้านใหญ่อะเขาวงกตแกยิ่งปวดชิงช่องแกก็หาห้องน้ำไม่เจอจะไปโวยกับแม่นะครับว่าห้องน้ำอยู่ไหนนะครับ แต่แทนที่แกจะแบบ กลัวบ้านใหญ่โอ้บ้านใหญ่ เข้าห้องน้ำยากแกกลับมองว่าอู้บ้านใหญ่เขาวงกตเนี่ยอยากให้บ้านตัวเองใหญ่เหมือนเขาวงกตบ้างนะครับ เรียกว่าไม่เข็ดแล้วเมื่อกี้อีกนะแต่แล้วเมื่อกี้มันก็จะ foreshadow มันจะเกริ่นไว้ล่วงหน้านะครับ Doraemon ก็อ่ะถึงแม้อาจทำให้บ้านใหญ่ไปได้จริงๆมีนะของเศษให้บ้านใหญ่ขึ้นเนี่ยแต่ Doraemon มีของเศษที่เปลี่ยนให้บ้านกลายเป็นเขาวงกตได้นะครับนั่นคือเขาวงกตบ้าน เป็นเหมือนวงล้ออะไรสักอย่างซึ่งเป็นของพิเศษที่ถ้าใช้ไม่เป็นเนี่ยหรือใช้ไม่กะดีๆเนี่ยอันตรายมากนะครับและยิ่งคนใช้เป็นคนอย่างโนบิตะด้วยนะครับโดยวงล้อเนี่ยถ้าหมุนไปตามจำนวนครั้งเนี่ยความซับซ้อนของวงกตในบ้านก็จะซับซ้อนมากขึ้นนะเนาะอย่างลองแค่หมุนไปรอบนึงแบบแกลกนึงนะครับก็เป็นเขาวงกตสไตล์พื้นฐานนะครับแค่บ้านอาจจะเปลี่ยนรูปแบบห้องนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนตำแหน่งพื้นที่โนบิตะก็สามารถออกจากบ้านได้ง่ายๆเนาะ วิธีแก้แค่หมุนกลับมาให้เหมือนเดิมนะครับแต่โนบิตะกลับคึกไงแต่โนบิตะมันกลับคึกนะครับคือยิ่งกว่าเดิมโอ้แค่นี้ไม่ท้าทายเลยงั้นหมุนติ้วนะครับเรียกว่าคราวนี้เอาใหญ่นะครับ Doraemon ก็สาเตือนแล้ว และอย่างหนึ่งก็คือสองคนนี้เป็นอะไรทำไมถึงไม่บอกแม่เวลาจะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านตัวเองนะครับทุกครั้งอ่ะเวลาทั้งสองคนนี้ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านตัวเองแล้วเปลี่ยนแปลงบ้านเนี่ยคนที่จะพาให้เรื่องไปกันใหญ่ก็คือแม่โนบิตะซึ่งก็โทษเธอไม่ได้เพราะเธอไม่รู้เรื่องคือสองหน่อนี้ไม่ยอมเตือนหรือแบบบอกแม่นะอ๋อแม่เดี๋ยวบ้านทำนู่นทำนี่นะครับอาจจะโดนบ่นบ้างแต่คุณแม่ก็น่าจะอนุญาตเนาะในเมื่อแบบบอกว่าเดี๋ยวตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวตอนหลังแม่โผล่มาก็ทำให้เรื่องวุ่นวายหนักกว่าเดิมนะครับ ไม่ต้องโทษใครเลยโทษสองคนนี้แหละคือบ้านมันไม่ใช่บ้านที่มันมีมันแค่สองคนอยู่อ่ะพ่อแม่มันก็อยู่นะครับเอาว่าโนบิตะก็หมุนกลอกแกลกจนสภาพบ้านนั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับโนบิตะตอนแรกก็สนุกคึกคักกันแหละแบบโอ้โหมีห้องน้ำหลายห้องโอ้มีทางเดินนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแกก็ดีใจมากนะครับจนกระทั่ง Doraemon เริ่มไม่สนุกแล้วโนบิตะก็เริ่มแบบหาทางออกไม่เจอนะครับและฉากก็ตัดกลับไปที่แม่เนี่ยรีบกลับบ้านเพราะเหมือนมีพายุไงแล้วเธอตากผ้าไว้และพอเธอเปิดประตูเข้ามาเนี่ย ก็มันเป็นเขากดแล้วอะปรากฏว่าข้างในหน้าบ้านเนี่ยมันคือห้องโนบิตะเลยนะครับ คุณแม่ก็งงไงมันเกิดอะไรขึ้น และ Doraemon ทำไม คือผมไม่รู้ของพิเศษเนี่ยมันต้องตั้งไว้ที่บ้านหรือว่ามันสามารถแบกไปไหนมาไหนก็ได้แต่ถ้าเห็นมันจะแบกไปไหนมาไหนก็ได้นะในตอนจบเราก็เห็นว่ามันยกไปไหนมาไหนได้ ทำไม Doraemon ไม่เอามันเอาไปด้วยคือเผื่อจะหลงทางเนี่ยก็มีของพิเศษไว้กลับไปเหมือนเดิมเนาะทำไมต้องเอาไว้ในห้องคือคิดว่าจะกลับมาในห้องง่ายขนาดนี้เหรอแน่นอนด้วยความสะเพร่าของทั้งสองคนนะครับคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องเธอก็เลยเผลอไปหมุนไอ้วงเขาวงกตนั่นแหละและหมุนมากกว่าเดิมจนทำให้สภาพบ้านโนบิตะไม่ต่างจากสุสานฟาโรห์ในยูกิโอนะครับในเขาวงกตฟาโรห์ในอะไรจิตใจของตัวยูกิเนาะอาเทมเนาะตามหาอาเทมสภาพไม่เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ และคราวนี้คือวุ่นวายนะครับเพราะคุณแม่คิดเป็นแผ่นดินไหวแล้วก็พบว่าบ้านเปลี่ยนไงเธอก็นึกว่าเป็นแผ่นดินไหวนะครับและตอนนั้นโนบิตะแกก็ปวดชิงช่องนะครับแกก็รีบเอ้ยเลิกเธอปวดฉี่จะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ Doraemon ก็งั้นใช้ประตูไปไหนก็ได้ปรากฏว่าใช้ไม่ได้เว้ยตอนแรกก็นึกว่าประตูเสียตอนหลังเราเปลี่ยนไปของอย่างอื่นพวงพันตลอดก็ใช้ไม่ได้ ไอ้ซิปไปทุกที่ก็ใช้ไม่ได้
เฮ้อเอา
ห้องของฉัน
เอาเฮ้ยไม่ใช่
ห้องของฉัน
เอาไม่ได้อีกเอาเลยเอาลองดูเอา
ไม่ เอาแล้วนะโอ้โอ้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้อีกแล้ว
ขอบใจมากเลยนะฮะ
เอาได้ไหม
กลับไปไม่ได้
ซึ่งเนี่ยเป็นผลมาจากของวิเศษไอ้เขาวงกตที่ว่ามันโหดมากมันโหดขนาดที่ว่าถ้าต่อให้ใครมีของวิเศษอะแต่ถ้าเกิดอยู่ในเขาวงกตเนี่ยออกไปไหนไม่ได้แน่นอนต้องหาทางออกเขาวงกตด้วยตัวเองนะครับมันโคตรโหดอะคือเอานี่ไปขังกีก้าซอมบี้น่าจะได้อยู่นะเรียกได้ว่าคือต้องใช้ความสามารถพิเศษเท่านั้นน่ะคือแบบต้องใช้ความสังเกตหรือดวงเอาอะ ว่าจะหาทางออกเจอไหมครับหรือว่าเป็นของวิเศษที่อันตรายสุดที่เคยมีมาชิ้นหนึ่งเลยนะปกติของวิเศษถ้าเกิดปะทะของวิเศษก็ยังพอมีแบบฉากต่อสู้หรือแบบมีอะไรสามารถสู้กันได้เนาะ อันนี้คือของวิเศษไร้ผลนะครับน่ากลัวมากคุณแม่ก็อุตส่าห์โชคดีมาเจอโนบิตะเนาะแน่นอนโนบิตะก็ต้องไม่บอกความจริงนะครับก็โดนแม่ด่าสิ
อุ้ย
ชอบเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอยู่ได้
ขอโทษครับ
ขอโทษด้วยครับ
ตอนนี้คือโนบิตะเองก็ปวดฉี่ส่วนคุณแม่เองผ้าที่ตากไว้กลัวจะเปียกนะครับเรียกว่าซวยละซึ่งหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับและต่างฝ่ายก็ต่างทะเลาะกันว่าเอ้ยไปทางนู้นดิไปทางนี้ดิ
ทางนี้ต่างหากแล้วครับ
ทางนี้
ทางนี้ครับ
บอกว่าทางนี้ไง
สุดท้ายเดินมาบอกว่าเอ้ยงั้นแยกย้ายกันถ้าเกิดใครเจอห้องปุ๊บให้หมุนไอ้วงล้อนั้นกลับมาที่เดิมนะครับให้หมุนกลับ ทุกคนก็เห็นด้วยก็แยกย้ายนะครับตอนแรกโนบิตะก็ดูฉลาดเนาะเห็นหน้าต่างไงเห็นมีมันเชื่อมต่อกับวิวข้างนอกก็นึกว่าแค่เปิดหน้าต่างแล้วออกไปก็ได้ปรากฏว่าเหมือนไปวิวหลอกอะพอออกจากหน้าต่างไปก็โผล่ที่อื่นแทนในห้องในบ้านโนบิตะนี่แหละ เรียกว่าสวยแล้วโนบิตะนี่คือจะลาดอยู่แล้วนะครับเรียกว่าโนบิตะนี่คือสิ้นหวังแล้วคือสมมุติถ้าเกิดโนบิตะคนอย่างโนบิตะหาทางออกไม่ได้จริงเนี่ยมันมีสิทธิ์อดตายเฉาอยู่ในบ้านตายเลยนะเรียกว่าความคึกของโนบิตะเนี่ย เกือบจะฆ่าทั้งแม่ทั้ง Doraemon เลยนะ Doraemon นี่ไม่รู้คงไม่น่าเป็นอะไรมั้ง แต่แม่กับโนบิตะเนี่ยสิมีสิทธิ์แบบเฉาตายในบ้านได้เลยนะครับโชคดีที่มีคนหนึ่งที่ยังไม่ได้อยู่ในบ้านนั่นคือพ่อนั่นเองนะครับคุณพ่อก็เดินกลับบ้านก็ตกใจไงเอ้า ทำไมเป็นห้องโนบิตะนะครับ เขาเห็นวงล้อแปลกๆและโชคดีมากที่เขาหมุนกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายทุกคน happy นะครับเรียกว่าคุณพ่อช่วยชีวิตไว้เลยนะครับแล้วฝนไม่ตกเหรอ ย้อนกลับไปฉากเมื่อกี้ดูเหมือนจะเป็นตอนเย็นปกตินะสงสัยฝนไม่ตกแล้วตกไปแล้วก็ไม่รู้นะทุกคนก็ดีใจนะครับเจอกันด้านคุณพ่อเผลอไปเตะไอ้ วงล้อจนหมุนกลับมาเป็นเขาวงกตเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จบแบบฮาๆไปแต่ผมว่าคงไม่น่ามีปัญหาแหละเพราะไอ้วงล้อมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะนอกจากว่าห้องไอ้ตรงนั้นมันจะแยกอีกต่างหากอะทำให้วงล้อมันหายไปแบบนั้นนะครับอันนั้นก็ตัวใครตัวมันน่ะจะไปว่าตอนนี้ มันก็มีอะไรพูดสองสามอย่างเนาะอย่างแรกก็คือความคึกของโนบิตะตอนนี้ก็สอนใจดีนะว่าความคึกคะนองเนี่ยถ้าคึกมากไปเนี่ยเวลาทำอะไรไม่คิดเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อตัวเองและคนรอบข้างนะครับยิ่งเป็นของวิเศษและยิ่งคนใช้คือโนบิตะเนี่ย มันก็จะพานำสู่หายนะได้นั่นเองนะครับเกือบฆ่าคนทั้งบ้านนะคิดดูรวมถึงตัวของวิเศษเองก็น่าเป็นของวิเศษสุดโกงที่แม้แต่ของวิเศษด้วยกันยังต้องไร้ผลเมื่ออยู่ในอาณาเขตของวงกตนะครับน่าเอามาใช้ขังตัวร้ายใน Doraemon Movie มากเลยนะแต่เอาจริงของวิเศษเนี่ยก็อันตรายสำหรับคนในอนาคตดีก็สมมติคนในอนาคตมีของแบบเนี้ยถ้าเกิดมีเด็กเล็กหรือแบบคนทั่วไปที่มีลูกอีโนยเนี่ยเผลอไปหมุนหรือแบบเผลอไปเกิดอุบัติเหตุจนมันหมุนเนี่ย อาจจะซวยทั้งบ้านนะเพราะแม้แต่ของวิเศษด้วยกันยังใช้ไม่ได้หาถอดไม่ได้มันอันตรายมากนะสำหรับคนในโลกอนาคตเองอ่ะซึ่งท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับตอนนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับก็จากกันไปก็เหมือนเดิมนะครับผมมี ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นช่อง Low Budget Thailand ที่เพิ่งสร้างมาเนาะ ก็ไปช่องที่ผมเล่นถ่ายทำล้อเลียนตัวอย่างหนังนะครับซึ่งตอนนี้ลงไปเรื่องเดียวคือ Tenet นะครับแล้วกะว่าจะพักชั่วคราวเนื่องจากว่า เมื่อลองถ่ายทำไปอ่ะไอ้ green screen ที่ซื้อมา สภาพบ้านผมตอนนี้มันไม่มีพื้นที่พอจะตั้งเป็นสตูดิโอ รวมถึงดาดฟ้าที่ตั้งก็ร้อนรวมถึงมีลมแรงจนสภาพ green screen มันไม่สวยอ่ะทำให้เกิดการตึงเครียดนะครับการทำคลิปแล้วเครียดไปด้วยนี่มันก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ก็เลยกะว่าอ่ะรอบ้านใหม่ก่อนนะครับถ้าเกิดน่าสนใจถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์พอที่บอกไปข้างต้นนะครับก็สามารถ donate ได้จากช่องทางในช่อง description ด้านล่าง รวมถึงผมมีแฟนฟิกเหมือนเดิม ผมไม่แต่งแฟนฟิกหลายเรื่องบริเวณเด็กดีนะครับส่วนใหญ่เป็นโนบิตะฮาเลมนี่แหละ ส่วนใหญ่จะเป็นจริงจังฮาเลมนั่นเรื่องที่จริงจังมากอะไร Black Phantom เป็นโนบิตะมีพลังพิเศษโนบิตะเป็นนักฆ่านะครับรวมถึงเรื่องล่าสุดที่ไม่จริงจังแล้วเอากาวล้วนๆนะครับโนบิตะ crossover กับ Fate Stay Night นะครับสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์แบบกาวๆสไตล์โนบิตะนะครับโนบิตะ OP มากถ้าเกิดสนใจก็อยู่ลิงก์ช่อง description ด้านล่างเหมือนเดิมในเว็บเด็กดีนะครับช่อง Art Talkative ทำกอซิล่าเอยลูบี้เอยปาสดิมเอย Doraemon เพียเตอร์เทอร์เมเตอร์คอมไมคองเคอร์สัตว์สูญพันธุ์สัตว์หายากนะครับ ก็ติดตามได้นะครับ ผมมีเฟซบุ๊กฝ่ายส่วนตัวเกิดใครถามอะไรมาถามในเฟซได้ใน YouTube ไม่ตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ